สสสุนัชชาอยู่ด้วย ตอนนั้นเนี่ย งบกลุ่มจังหวัดเราโดนตัดไป 30 ล้าน แต่งบจังหวัดไม่โดนตัด นะครับ แล้วก็มาวันนี้คือชุดใหญ่อุตส่าห์แวบไปเปิดจิตอาสา ปรากฏว่าเขาเช็คชื่อ ผมให้ท่านรองนั่งพาย งบกลุ่มถูกตัดไป 4 ล้านเศษ แต่ของงบจังหวัด 183 ล้านก็ไม่โดนตัด เหลืออีกชุดหนึ่งคือชุดวุฒิสภา ซึ่งน่าจะไม่ผ่านแล้วล่ะ น่าจะผ่านแล้วนะครับ อ่ะทีนี้กลับมาที่อำเภอวันนี้ครบไหมว่า ผมไม่ได้ฟังสถานการณ์ของท่าน แต่ว่าผมอยากจะสรุปอย่างนี้ว่า ในภาพรวมของประเทศก่อนว่า ตามที่พวกเราได้ฟังข่าวจาก 8,000 จาก 9,000 แล้วจนสุดท้ายตอนนี้แตะหลักหมื่น แล้วก็เป็นนิวไฮที่ผู้เสียชีวิตวันนี้ที่ท่านรู้กันก็คือ 141 คน ท่านนายกพูดเมื่อวานว่า ดูจากตัวเลขปัตตานีเนี่ยยอดยังพุ่งอยู่ตลอด นะครับ จะเชื่อมกับสถานการณ์ที่ทางฝ่ายสาธารณสุขได้ชี้แจงแล้วก็คือในเรื่องของ การดาวะ หรือกิจกรรมทาง กิจกรรมความเชื่อทางศาสนาเนี่ยเราก็เคารพซึ่งกันและกันเพราะเป็นเรื่องของศาสนา แต่มาตรการในการป้องกันเนี่ยมันก็ต้องปฏิบัติครับ อันนี้มันต้องควบคุมการเข้าไปเยียวยาตอนนี้ คือจะช่วยใครไม่ได้เลย เพราะว่ามันอุปกรณ์เครื่องมือมันขาดหมด นะครับ เราไม่อยากเห็นภาพอย่างนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องที่แน่นอนก็คือว่า เป้าของท่านนายกคือการชะลอคนเดินทาง นะครับ การชะลอคนเดินทาง การชะลอกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มกันให้เข้มกว่านี้ รวมถึงการเคลื่อนย้ายคนอาจจะได้เฉพาะ รถขนส่งสินค้าหรือภารกิจที่สำคัญจริงๆ จังหวัดพัทลุงที่ยังไม่ได้ปิดอาจจะต้องมี ด่านตรวจขึ้นมาแล้วเพราะว่านะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราเสมือนหนึ่งว่าพัทลุงยังไม่มีด่าน กระบี่อาจจะด่านแบบไม่เข้มข้นจากกรุงเทพมหานคร ที่มาจากพื้นที่สีแดงเข้ม 10 จังหวัด ตอนนี้เรายกระดับแล้วครับ เมื่อก่อนเราให้เข็มเดียวท่านไม่ต้องโดนถึงจะไม่โดนกัก นะครับ มาตรการของเราจะเข้มขึ้นทีนี้ผมเชื่อมโยงไปเมื่อกี้เนี่ยเรื่องของด่านที่ท่านพูดเมื่อกี้ที่ท่านนายอำเภอพูดทางอากาศเนี่ย เราคุยกันเมื่อตอนบ่ายเมื่อกี้เนี่ยว่าทำอย่างไรเราจะสื่อสารไปยังบริษัทหรือสายการบินอันนี้รู้สึกจะ2ข้อใช่ไหมคุณหมอปึก มีแค่2ข้อเท่านั้นครับนอกนั้นกักหมดครับ เพราะฉะนั้นด่านตรวจของเราตอนนี้เนี่ยพูดซะเลยว่าด่านตรวจของเราที่ทางเครื่องบินเนี่ย1ฝากท่านนายแพทย์จะต้องเข้ม
จาก 8,000 จาก 9,000 แล้วจนสุดท้ายตอนนี้แตะหลักหมื่น แล้วก็เป็นนิวไฮที่ผู้เสียชีวิตวันนี้ที่ท่านรู้กันก็คือ 141 คน